ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่ารักแท้หรือแค่เหงานะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีสถานการณ์ที่แบบมันไม่ชัดเจน อาจจะคุยกันมาแล้วคบกันมาแล้ว ทีนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง เช่น พฤติกรรมเขาเปลี่ยนไป หรือตัวของเขาเองอะทำอะไรให้แบบว่าเหมือนเราไม่ไว้ใจอะแล้วก็เราก็มีความสงสัยว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเขาเข้ามาในความรักในครั้งนี้น่ะที่เปิดใจเข้ามาคบกับเราอ่ะเขาแค่เหงาหรือเขาเป็นรักแท้ของเรานะตรงนี้นะคะ ก็เป็นหัวข้อที่ลูกเพจส่งเข้ามานะคะ ก็ทำให้เนาะตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าว่างแล้วก็มีหัวข้อที่ตรงกันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราเนาะมันไม่ตรงแน่นอนนะคะตรงนี้เนาะกติกาเช่นเดิมนะ มีไพ่ทั้งหมด3กอง กองที่1จะเป็นน้องเขียวที่2จะเป็นน้องส้มที่3จะเป็นน้องม่วงนะคะ ก็เลือกกองแล้วก็เลือกไพ่แล้วก็สีที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ การอ่านไพ่ตรงนี้อย่าไปยึดติดนะ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัว มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นแบบไวเบอร์ซ่าหรือเป็นการสลับกันก็ได้กับคนที่เรากำลังคบกำลังคุยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปตัดสินใดทั้งสิ้นนะคะ กองที่1น้องเขียวที่2น้องส้มที่3น้องม่วงนะคะ มาดูว่าเขาเป็นรักแท้หรือแค่เหงานะคะ ขอเปิดกองที่1น้องเขียวก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด กองที่2ที่3ตามมาคือน้องส้มกับน้องม่วงนะคะ มาดูสิคะว่าคนที่เลือกกองน้องเขียวเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะตอนนี้มันเป็นแบบไหน และจะมีไพ่สรุป6ใบสุดท้ายว่าตกลงแล้วเขาคบเราน่ะเขาเป็นรักแท้ไหมในครั้งนี้แล้วก็หรือว่าเขาเข้ามาเพื่อแบบแค่เหงาเฉยๆนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อาจจะมีเสียงดังรบกวนแล้วก็มีน้องแมววิ่งผ่านยังไงต้องขออภัยนะ เดี๋ยวขอใช้ทั้งไพ่ทั้งหมด12ใบเดี๋ยวขอสับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะใจเย็นๆค่ำคืนนี้ทำอะไรกันอยู่คะวันศุกร์เนาะเดี๋ยววันเสาร์พรุ่งนี้บางคนก็หยุดงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะบางท่านอาจจะหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ work from home นะคะก็อยู่บ้านกันไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อย่าไปซีเรียสแล้วก็อย่าไปอินกับมันมากนะคะมันไม่ตรงแน่นอนนะคะตรงนี้เนาะมันน้อยมากที่จะตรงมันเป็นดวงโดยรวมนะคะเรามาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงนะคะช่วงนี้เนาะทำไมถึงทำให้คุณคิดว่า เขาเข้ามาแค่เหงาหรือเขาเป็นรักแท้ของเราจริงๆนะคะ คุณรู้สึกว่าช่วงนี้นะความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันเหมือนไม่หวานเหมือนแต่ก่อนคุยกันน้อยลงนะคะหรือมีการทักทายกันน้อยลงนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นคนแบบที่อยู่ไกลกันแล้วก็เวลาไม่ค่อยตรงกันเช่นคุณอาจจะมีคนที่แบบอยู่ต่างประเทศนะคะที่คุยอยู่เนาะต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างอายุก็ได้คุณนึกถึงเรื่องราววันเก่าๆที่แบบว่าคุณกับเขาได้เจอกันแล้วแบบ มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันมองเห็นอนาคตร่วมกันนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของคุณเองกำลังชั่งใจนะว่าเอ๊ะตกลงแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะเอายังไงกันแน่เขาเป็นรักแท้ของเราหรือเปล่าหรือเขาเข้ามาแค่เหงาบางครั้งก็มองไม่ออกคุณคิดมากนะตอนนี้แต่ถามว่าคุณอยากปล่อยเขาไปไหมคุณยังเก็บเขาไว้ในใจแล้วก็อยากจะให้เขาอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะสำหรับตัวของคุณเองเนาะบางครั้งก็มีการอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอให้เขาคนนั้นน่ะ เป็นรักแท้ของเราแล้วก็ขอให้เขาได้ซื่อตรงคุณอาจจะขอพรอย่างอื่นก็ได้แต่นี่อ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะคะมาดูสิคะว่า แล้วความรู้สึกตอนนี้ของคุณมันเป็นแบบไหนเนาะจากสถานการณ์นะความรู้สึกคุณมันเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงนะคะ คุณเหมือนรอคำตอบนะคะเหมือนอาจจะเคยคุยกันไว้แล้วว่า ถ้าเกิดว่าเคลียร์สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างแล้วคำตอบที่จะให้กับคุณนะอาจจะเป็นในเรื่องของคำตอบที่ว่าสถานะเราเป็นแบบไหนนะคะคุณอาจจะรอคำตอบนะตอนนี้คุณกำลังรอว่าเมื่อไหร่เขาจะให้คำตอบเราเราก็เฝ้ามองผลนะว่าสิ่งที่เราทำไปสิ่งที่เราแบบพูดคุยกับเขาที่คบกันมานะเขาคิดยังไงกับเรากันแน่คุณพร้อมที่จะตัดนะถ้าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่ใช่คุณพร้อมแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามถ้าเกิดว่าจะเป็นในเรื่องของ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว กับคุณเช่น <coughs> ขอโทษค่ะ รักที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจอคนที่แบบคนรักนอกใจหรือแทงข้างหลังมาแล้วคุณไม่อยากเจอสถานการณ์แบบนี้ความรู้สึกของคุณคือมีอะไรให้พูดให้เปิดอกคุยกันคุณพร้อมที่จะตัดพร้อมที่จะแบบเดินออกมานะคะ แต่ความรู้สึกของคุณมันก็ยังวังวนอยู่นะมันยังวนเวียนอยู่ว่าเอาละไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคุณก็คิดว่าเอาละไม่เป็นไรเขาอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อยากจะบอกกับเราสักพักหนึ่งคุณอาจจะบอกว่าเอ๊ะเขาเป็นยังไงกันแน่นะตอนนี้ทำไมเขาเปลี่ยนไปเยอะนะคะอันนี้เป็นความรู้สึกของคุณทีนี้เรามาดูความรู้สึกของเขากันบ้างคนที่เรากำลังคบกำลังคุยอยู่และมีประเด็นกันเนาะว่าเขาเข้ามานะเขาเป็นรักแท้ไหมหรือแค่แบบเหงาเนาะ เรามาดูนะคะว่าเขาคนนั้นน่ะคิดอะไรยังไงกับเรานะ เอาล่ะคนคนนี้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาทำผิดกับคุณนะเช่นเขาอาจจะลืมใส่ใจในวันสำคัญต่างๆหรือเปล่านะคะเขารู้สึกเสียใจในความรู้สึกเสียใจในการกระทำของเขานะเขาอยากจะขอโทษคุณนะตัวของเขาเองตอนนี้นะแล้วก็ทุกๆครั้งน่ะคุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกันมากหรือเขาอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยบอกคุณบางครั้งก็คุยกันแป๊บๆก็เดินหันหลังให้กันไปเลยนะคะเขาพยายามที่จะแบบสานสัมพันธ์กับคุณนะเพื่อที่จะแบบว่าให้ความสัมพันธ์นั้นอ่ะมันมั่นคงมากกว่าเดิมนะคะเพราะที่ผ่านมาอาจจะเป็นการห่างเหินกันในเรื่องของเวลาและก็ระยะทางเขารู้สึกดีกับคุณนะเขาชอบคุณอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะคะทีนี้ความรักความสัมพันธ์น่ะอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะมองแล้วแบบรู้สึกมันน้อยอกน้อยใจเนาะมันเหมือนไม่ชัดเจนเรามาดูสิคะว่า แล้วบทสรุปจริงๆคนคนนี้เข้ามาในความรักเข้ามาในชีวิตของเราอ่ะเขาเข้ามาเพราะว่าเขาเหงาหรือเขาเป็นรักแท้ของเรากันแน่นะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ตรงกับใครนะบางทีมันอาจจะเป็นการสลับกันก็ได้นะกับคนที่เรากำลังคบกำลังคุยอยู่นะ ขอ6ใบนะคะในการหาคำตอบว่าเขาเป็นรักแท้หรือแค่เหงานะขอ6ใบนะคะ เขาเป็นรักแท้หรือแค่เหงานะคะ ว้าย เขาเป็นรักแท้หรือแค่เหงานะเดี๋ยวมาดูสิคะ1 2 3 4 5 6คนคนนี้เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าคะที่คุณไปดิวอยู่หรือสานสัมพันธ์อยู่นะคะหรือเขาคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้อาจจะเกิดการหย่าร้างกับคนของเขามาก็ได้นะตรงนี้นะคะเป็นการเลิกลาเนาะตรงนี้เขามีคนของเขาอยู่แล้วหรืออาจจะแยกกันอยู่ก็ได้ถามว่าเขาเข้ามาแค่เพื่อรักแท้หรือแค่เหงานะมองตรงนี้คือเขามีความรู้สึกดีกับคุณนะอย่างที่บอกไม่ได้เอาใจใครนะอ่านตามไพ่นะแต่ความรู้สึกตรงนี้ เขาก็อยากให้คุณเป็นรักแท้ของเขาน่ะ เขาก็ได้แต่จินตนาการนะเพราะตัวของเขาเองอ่ะมันยังมีภาระหรือมีพันธะกับคนคนนี้หรือกับคนเก่าของเขานะคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ว่าคนมีเจ้าของเข้ามาสานสัมพันธ์เนาะตรงนี้นะคะเขาชอบคุณนะเขาอยากให้คุณเป็นรักแท้แล้วก็เขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เคลียร์ไม่ได้เช่นบางคนนะแยกกันอยู่จริงกับภรรยาแต่ยังไม่ได้อยากขาดกันนะคะตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าตัวของคุณและเขาเหมือนนิ่งใส่กันอะ The Hangman นะคะมันเหมือนกับว่าเป็นการที่แบบ น้อยอกน้อยใจกันหรือบางทีอาจจะมองว่าประชดประชันกันก็ได้นะตรงนี้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะคะเพราะว่า The Tower ขึ้นมันมีโอกาสที่แบบจะใช้คำพูดรุนแรงต่อกันอย่าเอาชนะกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมต่างคนต่างเอาชนะกันคุณก็ว่าคุณชนะเขาก็ว่าเขาชนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขาสักหน่อยให้เขาได้เคลียร์กับตัวเองเนาะเคลียร์ในเรื่องต่างๆเช่นในเรื่องส่วนตัวในเรื่องของการงานของเขาเขาคนนี้อาจจะเป็นรักแท้ของคุณก็ได้นะต้องให้โอกาสเขาเนาะเนี่ยเห็นไหมเขาจินตนาการเขาวาดรูปคุณเขา จินตนาการว่าต้องทำอะไรยังไงแบบเนี้ยเพราะว่าตรงนี้มันติดในเรื่องของ เขามีคนของเขาอยู่แต่สถานะมันยังไม่ชัดเจนกับคนของเขานะคะเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะคนที่เลือกกองน้องเขียวนะคะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นรักแท้ของคุณก็ได้แต่สิ่งที่คุณจะต้องรอและทำใจก็คือในเรื่องของเวลาแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์เขาอาจจะยังเคลียร์ไม่ได้ตอนนี้นะคะ รอนะคะถ้าเกิดว่ารักแล้วก็ต้องรอนะรอไม่ได้เราก็ move on เนาะตรงนี้ ต่อมาค่ะมาดูนะคะกองน้องส้มนะคะใครเลือกกองน้องส้มนะคะเขาคนนี้เป็นรักแท้หรือแค่เหงานะ ขอดูไพ่ทั้งหมด12ใบก่อนอื่นขอสับไพ่ก่อนนะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ได้ตรงกับใครนะอย่าไปซีเรียสนะอย่าไปอินกับมันมากนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12จากตามหน้าไพ่นะคะ ความรักของคุณตอนนี้เหมือนกับว่าคุณเสียใจนะเนี่ยคุณเสียความรู้สึกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนคนนี้เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเขามีครอบครัวแล้วนะคะเขาแต่งงานแล้วนะคะตรงนี้นะเขามามอบความรักความหวังให้กับคุณน่ะนะคะเหมือนกับว่า เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคนคนนี้อาจจะมีความเป็นเด็กกว่าคุณหรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขาก็ได้เจอกันในที่ทำงานเจอกันในเรื่องของโลกออนไลน์เจอกันในเรื่องของการแนะนำจากเพื่อนนะคะคนคนนี้มีครอบครัวแล้วนะคะมีคนของเขาแล้วแต่ว่าความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาได้สานกันมาเนี่ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบระยะหนึ่งแล้วล่ะทีนี้นะทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วความรู้สึกของคุณตอนนี้มันเป็นยังไงทำไมคุณถึงมีคำถามว่า เขารักแท้หรือแค่เหงาเนาะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณเหนื่อยอะนะคะคุณอาจจะดีลกับคนธาตุดินนะพฤษภกันมังกรนะคุณอาจจะเหนื่อยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณไม่อยากแบกมันไว้ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบว่ามันไม่กระจ่างคุณอยากจะเคลียร์เดือนนี้นะคะตัวของคุณเองอาจจะมีข้อเสนอหรือมีเขาเรียกว่าไงอ่ะ ให้เขาเลือกนะ justice นะคะเป็นการตัดสินว่าเขาจะเอายังไงความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คือคุณรับได้เสมอแต่ขอให้บอกเนาะตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวของคุณเองน่ะพยายามที่จะให้เกียรติเขาพยายามจะไม่ยุ่งในเรื่องส่วนตัวเขาว่าตัวของคุณก็มองแล้วว่าการที่คนสองคนเข้ามาสานสัมพันธ์กันตรงนี้มันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องบังเอิญเนาะมันเป็นอะไรที่แบบ การมาเจอกันมันก็ต้องมีบุญกรรมต่อกันน่ะนะคะตรงนี้เนาะความรู้สึกของคุณมันเหนื่อยนะตอนนี้นะคะคนที่เลือกกองน้องส้มเนาะคุณอยากจะเคลียร์นะคะบางคนอาจจะมีแบบสัญญาต่อกันก็ได้นะว่าถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้ต้องทำแบบนี้แบบนี้เดือนนี้คุณจะได้เคลียร์ความรู้สึกของคุณมันเหนื่อยคุณไม่อยากจะไปต่อถ้ามองตรงๆนะเพราะคุณมองแล้วว่ามันเป็นการแบบทุ่มเทในเรื่องของความรักที่ว่างเปล่าเพราะยังไงเขาก็เลือกคนในครอบครัวของเขาที่มาดูสิคะว่าแล้วเขาคิดยังไงกับเรานะคะ เอาละเนี่ยมองแล้วว่าเขาคนนี้นะ อย่างที่บอกว่าเขาจะเก็บคุณไว้อะนะอ่านตามไพ่นะเขาจะเก็บคุณไว้เขารู้ว่าตัวของคุณกำลังจะเดินจากเขาไปนะความรู้สึกตรงนี้เขายังทำใจไม่ได้เขาอยากเก็บคุณไว้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์คนคนนี้รู้สึกอบอุ่นเหมือนพ่อเราเหมือนเจ้านายเรานะคะตรงนี้เนาะนะคะความรู้สึกของเขาคืออยากเก็บคุณไว้ยังไม่อยากจะเสียคุณไปนะตรงนี้นะคะในความรักครั้งนี้เนาะทีนี้มาดูสิคะว่าแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะเขาคนนี้จะเป็นรักแท้ของคุณหรือเปล่านะคะเขาอาจจะมีปัญหากับครอบครัวนะอาจจะอยู่ในช่วงหย่าร้างหรือบางคนอาจจะเป็นแบบในช่วงที่แบบ รอคำตอบจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งและมาคบกับเราก็ได้นะคะเรามาดูสิคะว่าที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาเพื่อ เหงาหรือว่าเขาเป็นรักแท้ของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันทั้งหมด6ใบนะคะในการสรุปไพ่เนาะมันไม่ตรงกับใครยังไงต้องขออภัยนะ1 2 3 4 5 6คุณรักกับคนทางไกลคนต่างชาติต่างศาสนาแน่นอนเขามีความเป็นเด็กนะบอกไว้เลยว่า คนคนนี้นะ เข้ามาในชีวิตของคุณจากการเดินทางจากการทำงานที่บอกตัวของเขาเองเป็นคนรักอิสระนะแล้วก็ความรักที่เขามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งอดีตและปัจจุบันเขายังไม่พอใจนะเขากำลังแสวงหาไปเรื่อยนะเนี่ยเขาคุยกับใครก็ได้ระวังว่าเขาอาจจะทำอะไรลับหลังเรานะคะอย่างที่บอกเขาเป็นคนต่างชาติต่างศาสนานะต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คุณเคยตัดกันไปแล้วแต่ก็กลับมาคุยกันอีกหรือเขาอาจจะมีการสานสัมพันธ์กับคนเก่าๆอยู่นะตอนนี้นะคะคุณคบกับคนอายุน้อยอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นเด็กกว่าเขาก็ได้เป็นการสลับกันก็ได้นะคนคนนี้เข้ามา เขาอาจจะรู้สึกเหงาก็ได้นะตรงนี้อ่านตามไพ่นะไม่เอาใจใครนะอย่างที่บอกว่าไพ่ออกมาแบบไหนก็แบบนั้นนะคะเขาเหงาอ่ะเขาอาจจะห่างครอบครัวหรือห่างจาก คนรักของเขาพอมาเจอเราปุ๊บเนี่ยความสัมพันธ์มันเหมือนมีการพัฒนาไปเรื่อยทีนี้ก็อย่างที่บอกเนาะความใกล้ชิดเนี่ยมันก็ต้องรู้สึกแหละว่ารักกัน ทีนี้ตัวของคุณนะมองแล้วว่า สถานการณ์น่ะมันน่าจะเป็นไปไม่ได้ นะคะคุณก็เลยมีคำถามในใจว่าตกลงแล้วเขามาเพื่อเหงาหรือว่าเขาเป็นรักแท้ของเราสรุปเลยนะคะว่าคนคนนี้เข้ามาในความสัมพันธ์เราเพราะว่าเขาเหงานะคะ อาจจะไม่ตรงกับใครนะตรงนี้เนาะนะคะ มาดูกองที่3สุดท้ายนะคะน้องม่วงนะคะมาดูว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่มีการถามว่าเขาเป็นรักแท้หรือแค่เหงาเรามาดูกันเนาะความรักของคุณเป็นยังไงอาจจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าก่อนอื่นต้องขอสับไพ่แล้วก็เปิดไพ่ทั้งหมด12ใบนะคะการดูดวงตรงนี้อย่าไปยึดติดอย่าไปใส่ใจนะมันไม่ตรงกับคุณแน่นอนนะคะ ขอ12ใบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มาดูสิคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงตอนนี้ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ตอนนี้มันเหมือนว่าเป็นสถานการณ์ที่แบบใครคนใดคนหนึ่งต้องเลือกแล้วล่ะนะคะมันเหมือนกับว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมนะเนี่ยเขาไม่มีเวลาให้เราเหมือนเดิมเนาะนะคะทุกๆครั้งเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกันเวลานั้นเวลานี้แต่ตอนนี้คุณรอเขาจนเหนื่อยนะเห็นไหมรอแล้วรอเล่าเขาไม่ติดต่อกลับมาหรือเขาอาจจะ 2-3 วันติดต่อกลับมาหรือบางคนเป็นอาทิตย์เป็นเดือนมีการติดต่อกลับมานะคนคนนี้จะเอาเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเวลานะเขาจะรักในเรื่องของการก้าวหน้านะเขาจะมองว่าถ้าเขาไม่มีงานไม่มีเงินนะคนคนนี้นะคะเป็นคนค่อนข้างดื้อนะที่คุณสานสัมพันธ์อยู่ด้วยเนี่ยเป็นคนค่อนข้างดื้อไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะค่อนข้างจะเอาใจตัวเองมากกว่านะคะตรงนี้เนาะนี่สถานการณ์ตรงนี้มันเหมือนกับว่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะคุณรอคอยเข้ามาตลอดแต่เขาอาจจะทำตามคำสัญญาของเราไม่ได้ที่ผ่านมาเนาะเรารู้สึกน้อยอกน้อยใจและเราอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะตกลงเนี่ย เข้ามา เป็นรักแท้หรือแค่เหงาเนาะที่เรามาดูว่าความรู้สึกของคุณเป็นยังไงตอนนี้นะคะ หลังจากสถานการณ์เป็นแบบนั้นแล้วเรามาดูความรู้สึกกันนะความรู้สึกของคุณตอนนี้คุณกำลังชั่งใจนะสองเหรียญกำลังมองว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณตัดสินใจไม่ถูกเลยนะคะเดอะมูนขึ้นเหมือนกับว่า มันเศร้าอ่ะมันเหงาเราทุ่มเทในเรื่องของความรักให้กับเขามากเกินไปนะคะเขาไม่เคยใส่ใจในเรื่องของวันเวลาเลยนะเนี่ยบางครั้งก็จำไม่ได้ในวันต่างๆในวันที่แบบพิเศษในวันที่ครบรอบคบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาไม่ค่อยได้ใส่ใจนะคะแต่เขาจะเทคแคร์ดูแลเพื่อนเขามากกว่านะคะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณอยากให้เขาเปิดเผยเปิดความรู้สึกในใจว่าเขาคิดยังไงตอนนี้นะคะแล้วก็ ตัวของเขาเองน่ะคุณอาจจะมองว่า เขาไม่ค่อยที่จะแบบว่าใส่ใจในสภาพเป็นอยู่ของเรานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวของคุณลังเลแล้วล่ะตอนนี้อย่างที่บอกว่าต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์คือมองออกนะว่า มันไม่น่าจะราบรื่นอะไรประมาณนี้นะคะเขาเป็นคนที่นิ่งเงียบบางครั้งเขาไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวทีนี้เรามาดูสิคะว่าแล้วเขาคิดยังไงกับเรา คนคนนี้นะคะบอกไว้เลยว่าเขาก็โหยหาความรักเหมือนกันนะเป็นคนที่โหยหาความรักตลอดเป็นคนที่ตามหาความรักตลอดนะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรารู้สึกว่าตัวของเราเองน่ะเข้าไปแบ่งเบาความรู้สึกของเขาเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเขาเจ็บปวดมาแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกชอบเรารู้สึกรักเรานะหนึ่งเหรียญมันขึ้นเนาะชอบเรารักเรานะคะอยากสานสัมพันธ์ต่อกับเราถ้าเกิดไม่มีอุปสรรคเรื่องของการงานคนคนนี้อยากสานสัมพันธ์ต่อกับเราทันทีนะคะเขาอาจจะนิ่งเงียบไปเนาะช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าแล้วแท้ที่จริงแล้วอ่ะเขาคนนี้จะเป็นรักแท้ของเราไหมหรือเขาเข้ามาแค่เหงาแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูมาสลับไพ่ทั้งหมดอ่ะ6ใบนะคะ ขอไพ่สรุปทั้งหมด6ใบ 1 2 3 4 5 6โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ เอาละค่ะเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะว่าคนที่เราคบอยู่ตอนนี้นะคะ เขาเป็นรักแท้หรือแค่เหงาเนาะ คนคนนี้นะคะมองในเรื่องอนาคตกับคุณไว้วางแผนด้วยกันใช่ไหมคะว่าจะใช้ชีวิตแบบไหนเนาะขอแค่เคลียร์เรื่องของการงานที่แบบว่ามันไม่ลงตัวให้ลงตัวคนคนนี้ที่ผ่านมามีปัญหามีอุปสรรคนะคะอาจจะขาดการติดต่อจากเราแบบไปสักระยะหนึ่งหรือตัวเขาเองเจอปัญหาเรื่องของการงานเนาะไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกของเขาคือณตอนนี้คือเขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเรานะคะเขาอยากให้เราเป็นรักแท้นะคะไม่ใช่แค่เหงานะแต่ด้วยความที่ว่าเขามีอุปสรรคเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางเรื่องการสื่อสารนะคะต่างๆนานาเนาะตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่าคนคนนี้นะคะในไพ่กอง สุดท้ายนี่เนาะกองน้องม่วงเนี่ยเขาอยากจะเริ่มต้นกับเราเขาอยากให้เราเป็นรักแท้นะคะไม่ใช่แค่เหงาแค่นั้นนะคะขึ้นอยู่ที่ว่าคนที่เลือกกองสีม่วงเนี่ยจะเปิดโอกาสให้เขาไหมแล้วก็จะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นไหมตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นการเปิดไพ่ทายใจเนาะสำหรับคนที่เลือกไพ่ทั้งหมด3กองเนาะอย่างที่บอกแล้วว่ามันก็มีทั้งรักแท้แล้วก็มีทั้งเหงานะคะเลือกดูดีๆเนาะตรงนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะต้องขออภัยเนาะบางทีดูแล้วมันไม่ถูกใจไม่ถูกจริตใครยังต้องขออภัยแต่เกิดดูว่าเราชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะตรงนี้เนาะสำหรับค่ำคืนนี้อยากให้ทุกท่านนะคะรักษาสุขภาพมีสติในการใช้ชีวิตมากๆนะคะอย่าประมาทแล้วก็รักตัวเองให้มากๆก่อนที่เราจะไปรักใครนะคะ ก็ขอสวัสดีเนาะอย่างที่บอกแหละค่ะว่าคืนนี้ให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ